คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นฤดูกาลของส้มโอ สืบเนื่องจากพายุไต้ฝุ่นซาวลาที่คืบคลานเข้าใกล้ไต้หวัน เกษตรกรจึงต้องเร่งการเก็บเกี่ยว สวนส้มโอที่เขตรุ่ยซุ่ย เมืองฮัวเหลียน มีผู้คนที่สมาคมเกษตรว่าจ้างให้มาช่วยเก็บส้มโอจำนวนมาก
说不紧张骗人，
เจ้าของสวนกล่าวว่า
还是会募募集一些公民
ที่บอกว่าไม่กังวล โกหกเฉยๆ
多把收起来。
ยังไงก็ต้องหาคนมาช่วยเก็บ เขตรุ่ยซุ่ยเมืองฮัวเหลียนและที่หุบเขาไท่หยวนในเมืองไถตง ต่างเป็นพื้นที่เพาะปลูกส้มโอ เกษตรกรเร่งเก็บผลผลิต ก่อนที่จะถูกไต้ฝุ่นพัดเสียหาย นอกจากผลไม้แล้ว ผักใบเขียวเช่นผักบุ้ง ก็เป็นหนึ่งในพืชผักสวนครัวที่กลัวลมฝนมาก ชาวสวนต่างออกมาเก็บผักกันแต่เช้า เพื่อส่งไปขายในตลาด ชาวสวนในเมืองหยุนหลิงกล่าวว่า กลัวว่าพายุไต้ฝุ่นในอีกวันสองวันจะมีความรุนแรง ดังนั้นจึงรีบเก็บผักก่อน หยุนหลิงเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชผักสวนครัวที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน ชาวสวนต่างเร่งเก็บผักใบเขียวให้ได้มากที่สุด เพื่อลดความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่น นอกจากผักใบเขียวแล้วที่ท่าเรือชาวประมงออกไปเก็บหอยนางรมตั้งแต่เช้า ได้หอยนางรมกลับมาเต็มตะกร้าหลายสิบตะกร้า เก็บได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เพราะพายุไต้ฝุ่นเมื่อไม่นานที่ผ่านมาส่งผลให้หอยนางรมที่ท่าเรือตงสือในเมืองเจียอี้เสียหายหนักมาก เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมในเจียอี้กล่าวว่า ตอนนี้เหลือเพียงบางส่วน แต่ก็ต้องเก็บกลับมาก่อนที่ไต้ฝุ่นจะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ เมื่อเผชิญหน้ากับพายุไต้ฝุ่น ถึงแม้เหล่าเกษตรกรและชาวประมงจะรู้สึกกังวล แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงเตรียมรับมือให้พร้อม ก่อนพายุไต้ฝุ่นจะมา เพื่อลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด เจนุรีตันตารา ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน